ความต้านทานภายในหรือค่า internal resistance ของแบตเตอรี่เนี่ยมีในแบตเตอรี่ทุกชนิด เกิดขึ้นได้กับแบตเตอรี่ทุกอย่าง แบตเตอรี่แต่ละชนิดเขาก็จะมีค่ามาตรฐาน เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ ดูหน้าตาแล้วอาจจะเหมือนเหมือนกับมัลติมิเตอร์ แต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ Internal Resistance Tester เรียกสั้นๆว่า IR หรือความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นั่นเอง ยี่ห้อ ToolTop รุ่น IR ห้าศูนย์สอง มันอาจจะไม่ได้เป็น consumer นักนะฮะ จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้แบตเตอรี่เยอะๆ ต้องทดสอบแบตเตอรี่บ่อยๆ อุปกรณ์ hobby ที่ต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีความสำคัญมาก อย่างเช่นพวกเครื่องบินบังคับ พวกโดรน แบตเตอรี่ต้องอยู่ในสภาพที่ไว้ใจได้ตลอดนะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานทางด้านถ่ายภาพ ทางด้านกล้อง ทางด้านโซลาร์เซลล์ ทางด้านรถยนต์ เขาก็รองรับแบตเตอรี่เนี่ยทั้งตะกั่วกรด ลิเธียม นิกเกิล แคดเมียม อัลคาไลน์ หรือแม้แต่พวกถ่านกระดุมก้อนเล็กๆ อย่างพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยเอามาซีเรียสอะไรกันเท่าไหร่ส่วนมากก็จะวัดแต่พวกลิเธียม ไอรอนฟอสเฟตที่เขานิยมเอามาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์อะไรกันตอนนี้นะ หรือคนที่ไม่ได้เป็นช่างอาชีพ แต่ว่าเป็นเล่น hobby แบบจริงจังหน่อย คือมันเป็นสิ่งที่คนใช้แบตเตอรี่สมัยโบราณสมัยก่อนเขาจะไม่รู้เลย ไม่เข้าใจความสำคัญของ IR หรือ Internal Resistance เลย เขาก็จะดูแค่โวลต์หรือดูแค่แอมป์แค่กระแสนะ แต่นี้มันมีเรื่องของ internal resistance เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว แกะกล่องมาเขาก็จะมีเป็นกระเป๋าผ้าไนล่อน มีหูหิ้วด้วย อันนี้หน้าตาของมิเตอร์ วัสดุเป็น เอ บี เอส โพลีคาร์บอเนต แล้วก็มียางกันกระแทกบางครั้งงานที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันต้องไปวัดแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่รถยนต์ที่มันอยู่ข้างนอก ตัวหนึ่งก็คือสายวัด test lead ตัวนี้ของยี่ห้อนี้ก็ให้มาเป็นหัว ดี บี เก้า เป็นหัวของ Serial Port เราเคยคุ้นเคยกับคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะจะมีหัว ดี บี เก้า อย่างเงี้ยเวลาเราเสียบพวกโมเด็มอะไรสมัยก่อนนะ ถ้าใครยังพอจำได้รุ่นเก่าๆหน่อย แต่สมัยนี้น่าจะไม่รู้จักหัว ดี บี เก้า แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี่ใช้เยอะ มีสาย ยู เอส บี Type C ให้อีกเส้นหนึ่ง มีมาเพื่อชาร์จ เพราะตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ใส่มาภายในนะครับ แล้วก็มีคู่มือภาษาอังกฤษเข้าใจไม่ยากเขาจะบอกเป็น part part เอาไว้เลย Main feature เขาจะอยู่หลังกล่องเนี่ย Internal resistance ที่วัดค่าได้เนี่ยศูนย์มิลลิโอห์มเลยนะ ถึง ห้าร้อย โอห์ม แรงดันไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะ เขาใช้ได้เฉพาะ ดี ซี นะเครื่องนี้ measurement speed ก็ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยเขาจะวัดให้เราถึง สาม ครั้งเลย จนกว่าค่าจะนิ่งนะ Measure signal frequency หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ Voltage range auto resistance range ก็ auto เหมือนกัน หรือจะ manual ก็ได้ปรับเองก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ส่วนมาก auto นี่ก็ เหลือๆและนอกจากใครที่มีงานเฉพาะจริงๆนะ รุ่น basic ก็คือรุ่น IR ห้าร้อย ต่างกันที่จอนะครับ IR ห้าร้อย เนี่ยถูกกว่าประมาณสักร้อยกว่าบาทเอง เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้เป็นตัวตัวนี้ตัวจอสีมาเลยจะดีกว่านะ สายชาร์จให้ดูเรื่องพลังงานของตัวเขาเองก่อน ชาร์จเข้าทางนี้ แล้วทางนี้ก็ไปเสียบ ยู เอส บี เขาจะมีสถานะรูปแบตเตอรี่ มีสัญลักษณ์แสดงสถานะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ถ้ามันต่ำลงมาเหลือสักขีดเดียวอะไรเงี้ยเราก็ควรจะชาร์จแล้ว เปิดแบตเตอรี่ให้ดูก่อน แบตเตอรี่เขาเปิดข้างหลังตรงนี้ใช้ไขควงฟิลิปสี่แฉกก็ไขออกมา น็อตธรรมดานี่เองนะฮะ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลย เขาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ลิเธียมแบตเตอรี่มาตรฐานเลยนะ ถ้าเผื่อต่อไปเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนต้อง maintenance เขาก็มีปลั๊กมีแจ็คตรงนี้มาให้เรา ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆไม่ยากเลย หรือแม้แต่การ maintenance เครื่องก็ไม่ยากทำได้โดยการไข น็อตสี่ตัวแล้วก็เปิดตรงนี้ตรงตรงยางเนี่ยนะ หลบนิดนึงแล้วก็เปิดออกมาได้เลย ตรงนี้เขาบอกว่า please tear off the protective film before use ก่อนจะใช้นะ ก็แกะออกมา โอ้ จอสวยใสปิ๊งเลย ปุ่มแรกก็คือ power on กดแช่ไว้แบบนิดนึงไม่ถึงวิเลยเขาจะติดขึ้นมา ตอนนี้อยู่ที่โหมด auto นะฮะ ขึ้นเป็นค่า auto auto ทั้งคู่ auto ทั้งโวลต์ทั้ง IR การตั้งค่าต่างๆนะฮะโดยปกติแล้วเราจะตั้งที่ auto เอาไว้ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเราต้องการจำกัดตั้งค่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุดของ IR ที่เราจะรับได้เนี่ย แล้วก็ให้มิเตอร์มันวัดได้ในอยู่ในย่านนั้นเนี่ย มันก็อาจจะช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นในกรณีที่ต้องวัดฐานเป็นหลายๆเซลล์เป็นหลายสิบหลายร้อยเซลล์ เพื่อจะนำมาประกอบนำมา match กัน เช่นรถไฟฟ้าพวกนี้ใช้หลายเซลล์มากๆนะหรืออุปกรณ์เครื่องมือ power tool ซึ่งต้องใช้หลายเซลล์มากๆ แล้วก็ทำได้โดยการกดเลือกโหมดก่อน ถ้าไม่ได้ใช้ในโหมดของฟังก์ชัน power การกดแช่เพื่อเปิดปิด เรากดสั้นๆทีเดียวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโหมดมาให้ กดครั้งหนึ่งเขาจะขึ้นมาที่ set low มีคำว่า set low ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เซตค่า ค่าโอห์มต่ำสุดที่เราต้องการเซตไปเป็นเท่าไหร่ก็ตามแต่ ถ้าเผื่อเรา จะไม่เอาจะไม่ set low เราก็กดตรงนี้เป็น off ก็คือไม่ไม่ set low แต่ถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนค่าอื่น แล้วก็คลิกตรงโหมดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น set high อันนี้จะเซตค่าสูงสุดว่าเรารับได้ไม่เกินที่เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ปรับ set high ไป ถ้าเผื่อจะไม่เอา set high แล้วเราก็คลิกที่ตรงนี้ให้ขึ้นเป็นคำว่า off ออกมา ถ้าเรากด โหมดอีกทีหนึ่งก็จะเข้ามาที่ เซตภาษา อี เอ็น นี่คือ English นะครับ ภาษาอังกฤษ ถ้าเรากดเปลี่ยนก็เป็น ซี เอ็น China ภาษาจีนนั่นเอง default ไว้ที่ภาษาไหนมันก็จะเปิดมาแล้วก็จะ default ติดให้ที่ภาษานั้นจะจำค่านั้นตลอดไม่ต้องมาเซตทุกครั้งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนกลับมา IR เหมือนเดิมแล้ว โดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็ใช้ค่า auto ได้เลยไม่ได้วัดแบบเป็นร้อยเซลล์เป็นหลายๆร้อยอะไรแบบนี้ก็วัดแบบนี้เขาจะตั้ง auto ไว้เลย สูงสุดตามสเปคเครื่องเลยก็คือไม่เกิน ห้าร้อย โอห์มอยู่แล้วนะ แล้วก็แรงดันเข้าสูงสุดก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะวัดเราก็จะมาดูสายวัดก่อน สายวัดที่เขาให้มาเนี่ยหรือ test lead ตัวนี้เป็นเส้นเดียวก็จริงนะฮะ แต่เดี๋ยวเขาจะไปแยกเป็นสองเส้นเพื่อจะมาเข้าที่ บี บี เก้า ตัวนี้ อันนี้ก็มีสองเส้นเหมือนกัน แต่เขารวมตรงนี้มาเป็นเส้นเดียว เป็นปากแบบคีบแบบนี้ แรงนะ ค่อนข้างแรง เพราะว่ามันต้องหนีบแบบให้แน่นๆเลยอ่ะ การวัดค่า IR เนี่ยจะมาหลวมจะมาอะไรไม่ได้เลย มีผลที่ทำให้ค่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลย ค่าความต้านทานภายในหรือค่า internal resistance ของแบตเตอรี่เนี่ยมีในแบตเตอรี่ทุกชนิดเกิดขึ้นได้กับแบตเตอรี่ทุกอย่าง โดยหลักการแล้วเนี่ยทุกคนที่ผลิตแบตเตอรี่ผลิตถ่านออกมาขายก็ไม่อยากให้มีความต้านทานภายใน เพราะว่าความต้านทานภายในเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่จะมาต้านการจ่ายกระแสออกมา ยิ่งความต้านทานภายในสูงก็ยิ่งต้านเยอะ ถ่านที่มีระดับที่มีคุณภาพหรือแบตเตอรี่ชั้นดีเนี่ยบางเจ้าเขากล้าที่จะระบุค่าความต้านทานภายในมาเลยนะครับ อย่างของ S-Ohm เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ตัวนี้เป็นไซส์ สองหกหกห้าศูนย์ สามจุดหก โวลต์ ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ระบุมาเลยว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง โอห์ม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิโอห์ม ไม่เกิน จริงๆแล้ววัดได้ต่ำกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ถ่านทั่วๆไปเนี่ยไม่มีเจ้าไหน ไม่ค่อยเห็นเจ้าไหนที่ระบุค่า internal resistance หรือค่า IR มา แม้แต่ Panasonic อย่างหรือของเจ้านี้ก็ไม่มีระบุมานะครับ ก็จะระบุแค่โวลต์ แค่แรงดัน แค่กระแสมาเท่านั้นเอง แม้แต่แบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์แบบตะกั่วกรดหรือแบบ sealed lead หรือแบบไหนก็ตาม มีค่าความต้านทานภายในหมด หรือแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่เรานิยมใช้กันในโซลาร์เซลล์ใช้ในรถไฟฟ้า ก็มีค่า internal resistance เหมือนกันตัวนี้เป็น สามจุดสอง โวลต์นะ เป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ไอ้เจ้าค่าความต้านทานภายในเนี่ยมันมายังไง มันเกิดจากอะไร ที่เรียนให้ทราบว่าทุกคนทุกค่ายทุกผู้ผลิตพยายามอยากจะทำให้มันเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุด ยิ่งใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่ ต้นทุนในการใช้วัสดุต้นทุนในการผลิตมันยิ่งสูงขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเงาตามตัวเลย เขาก็เลยเอาแค่พอที่ทำได้ พอให้เกิดความต้านทานภายในต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลักๆก็คือเกิดจากสาเหตุสองประการก็คือเป็นความต้านทานของตัววัสดุแผ่นโลหะ หรือแท่งโลหะ แท่งแอโนด แท่งแคโทด อะไรที่เขาเอามาทำใส่ในแบตเตอรี่เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งละ โลหะทุกชนิดเนี่ยมันมีค่าความต้านทานของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อย่างหนึ่ง ด้านที่สองก็คือเป็นค่าที่เกิดจาก เคมี เพราะในถ่านเนี่ยในก้อนแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีสารเคมี อันนี้เขาเรียกว่า Ionic Resistance นะครับ ความต้านทานที่เกิดจากองค์ประกอบทางด้านเคมี อิเล็กโทรไลต์ ทางด้านสารเคมีที่นำมา ประกอบกันเป็น ก้อนถ่านหรือก้อนแบตเตอรี่ ในสมัยก่อนเนี่ยการจะวัดหาค่า IR เนี่ยมัน ไม่ใช่มาวัดกันได้เองแบบนี้นะฮะ เขาต้องทำกันในระดับ lab test เลย ต้องใช้ เครื่องมือค่อนข้างเยอะ แล้วต้องใช้เทคนิคสูงอ่ะ คือต้องใช้กระแสสลับ เอ ซี นะ ความถี่สูง พัน เฮิรตซ์ ทำให้เกิดปฏิกิริยากับสารเคมีในนี้ แล้วก็ใช้เครื่องมือในการ วัดในการหาค่าออกมาทีโอ้มันมันยุ่งยาก แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็โชคดีที่มีเครื่องมือพวกนี้ขึ้นมาให้ใช้กันให้เลือกหากัน แล้วก็มีแบตเตอรี่ชนิดต่างๆ เกิดขึ้นมาให้เราเลือกใช้กันตามลักษณะงานนะ แบตเตอรี่ชนิดอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ต้องทนความร้อนสูง แบตเตอรี่ที่อยู่ในโซลาร์เซลล์ที่ตากแดดทั้งวันต้องทนความร้อนสูง หรือแบตเตอรี่ที่ใช้ในอุปกรณ์ที่ดึงกระแสกระชากกระแสสูงมากๆ เช่นเครื่องมือ power tool มอเตอร์ต้องใช้แรงสูงแบบฉับพลันเลยกดปั๊บดึงกระแสปื้ดออกมาแบบมี surge สูงๆ หลายๆเป็นร้อยแอมป์เลยก็มีนะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องการความเสถียรในการใช้กระแสมากๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ที่ พลาดไม่ได้ พลาดร่วงเลย อย่างเช่นโดรนหรือเครื่องบินบังคับอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพอีกระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือความสำคัญของ internal resistance ผมยกตัวอย่าง ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เราใช้ใช้กันอยู่นี้ก็ได้ ผมวาดให้ดูดีกว่า มันก็จะมี ขั้วบวก และนี่เป็นขั้วลบ บวก ลบ ข้างในนี้ก็จะมีเป็นปฏิกิริยาเป็นสารเคมีต่างๆ มีแท่งแคโทด แท่งแอนโนด วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ภายในเนี่ย แบตเตอรี่ที่คุณภาพดี ประสิทธิภาพดียิ่งดีมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเข้าใกล้ศูนย์โอห์มมากที่สุด ทีนี้เขาจะนิยมวัดกันเป็นมิลลิโอห์ม หนึ่งโอห์มเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิโอห์ม m OHM แบบนี้นะครับ แล้วก็หน่วยวัดที่เราจะนิยมใช้วัด internal กันเนี่ยก็คือ ค่าเป็นมิลลิโอห์มเลย เกินกว่านี้ขึ้นถึงหลักโอห์มแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมกันแล้ว ยกเว้นแบตเตอรี่บางประเภท เปรียบเทียบแบบนี้แล้วกัน ท่านมีขวดน้ำปากกว้างๆแบบนี้เลย หนึ่งลิตร แล้วก็มีขวด หนึ่งลิตรเหมือนกัน แต่ปากแคบๆแบบนี้ มีน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันข้างใน ถ้าท่านจะเทน้ำจะสาดน้ำออกไปเนี่ย ภาชนะอันไหนที่สาดน้ำออกไปได้ เร็วและแรงกว่ากัน เอาตัวเนี้ยมันจะมาสาดแบบให้ไปไกลๆหลายๆเมตรให้แรงๆพรวดเดียวหมดเนี่ยทำได้ยากนะเพราะปากมันเล็ก ตรงนี้แหละครับเหมือนกับค่า IR ที่มันสูงค่า internal resistance ที่มันสูงมันจะมาต้านไว้จะมาต้านไว้ไม่ให้เราปล่อยกระแสออกไปได้ง่ายอันนี้ก็เหมือนกันปากขวดที่มันเล็กเนี่ยเหมือนค่า IR ที่มันสูงมันจะมาต้านไว้ให้น้ำมันไหลออกได้ช้าลงได้ปริมาณน้อยลงไอเนี้ยสาดตูมออกได้เต็มที่เลยก็นี่คือ IR ต่ำสมมติว่าแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนตัวนี้ IR IR ห้าสิบ มิลลิโอห์มตัวนี้รุ่นเก่า IR หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิโอห์ม มันก็เหมือนปากขวดแล้วอันเนี้ยแรงดันมันเท่ากัน สามจุดเจ็ด โวลต์เท่ากันอันนี้ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปล่อยกระแสได้เยอะกว่าแต่สมมุติว่ามอเตอร์หรือว่าไฟฉายท่านกินกระแสเยอะๆเนี่ยแล้วเอาตัวที่ internal resistance สูงๆไปใช้เนี่ยมันปล่อยกระแสได้ช้ามันก็ไปยั้งทำให้มอเตอร์ท่านทำงานอืดลงช้าลงทำให้แสงไฟฉายที่ควรจะสว่างที่เทอร์โบได้เต็มที่มันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนี่คือเหตุผลที่เราต้องพิจารณาค่า IR resistance ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ถึงแม้จะจุกว่าสมมุติว่าตัวนี้จุ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เต็มๆเนี่ยนะเต็มแท่งนี่คือ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ เต็มแท่งเลย สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะตัวนี้ สองพันห้าร้อย ต่างกันทั้ง เก้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ตัวนี้ IR ต่ำกว่ามันสามารถดึงกระแสไปใช้ได้เกือบหมดแท่งเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือติดก้นเอาไว้นิดเดียวในขณะที่อีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นฐานรุ่นเก่าค่า IR มันสูงกว่าปล่อยกระแส ออกไปใช้งานได้จริงๆเนี่ยได้แค่นี้เองตัวนี้ สองพันห้าร้อย อาจจะปล่อยได้ถึง สองพันสามร้อย เหลือติดก้นไว้นิดเดียวแต่ในขณะที่อันนี้ สามพันสี่ร้อย เนี่ยปล่อยได้จริงๆ สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรพวกนี้มันก็ต่างกันแล้วดูข้างๆที่ลาเบลมันจุเยอะจริงแต่มันดึงมาใช้ได้น้อยอันนี้มันจุเหมือนตัวเลขจะน้อยกว่า แต่มันใช้ออกไปได้มากกว่าเพราะว่า ค่า IR มันต่ำกว่าแล้วมันก็ปล่อยกระแสได้สูงกว่าด้วยให้เห็นถึงความสำคัญของ IR แล้วก็ให้เข้าใจด้วยว่าค่า IR ที่มันใกล้ศูนย์หรือเป็นศูนย์เนี่ยมันใครๆก็อยากทำแต่มันยังทำไม่ได้ทำได้ดีที่สุดแค่ไหนแค่นั้นไม่ค่อยจะเท่ากันด้วย เขาถึงต้องทำ balance เซลล์ก่อนอ่าอันนี้มาอีกเรื่องแล้วเวลาเราจะเลือกเซลล์ที่มาใช้งานกับชุดกับประกอบ อินเวอร์เตอร์ประกอบ ยู พี เอส อะไรก็ตาม เวลาเขาจะเอาแบตเตอรี่มาใช้เนี่ยเขาจะต้องดูค่าที่มันใกล้เคียงหรือไม่ก็มาทำให้มัน balance กันที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะเพราะฉะนั้นตัว IR meter เนี่ยจะมีความจำเป็น มากขึ้นเรื่อยๆในสถานการณ์ในยุคปัจจุบันที่อะไรๆก็ใช้แบตเตอรี่นะฮะตัวเครื่องอีกหน่อยนึงตัวนี้มีไฟไฟฉาย แอล อี ดี มาด้วยจึงกดปุ่มสีเทาอันนี้รูปไฟฉายเนี่ยนะฮะกดค้างไว้ ไฟฉายติดขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ กดอีกทีเขาก็ ดับไป อ่าอันนี้ ไฟฉายแต่ว่าไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่แล้วก็ตัว backlight กดค้างไว้อาจะดับ backlight แบบนี้ประหยัดพลังงานเปิดไว้ก็ได้ ก็ติดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็เปิดปิดเสียง จะเอามีบิ๊บบิ๊บก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ารำคาญเสียงบิ๊บบิ๊บก็กดตัวนี้แช่ปิด ถ้าจะเอาให้มันมีกลับมาก็ กดเหมือนเดิมอันนี้ก็จะมีบิ๊บบิ๊บกลับมาเหมือนเดิมเอาละทีนี้เราลองมา ดูกันใส่สายสายนี้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะ ดี บี เก้า แล้วพินจะต้องตรงกันแบบนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกมีเกลียวตรงนี้ เราลอง ง่ายๆเลยลองตัวอย่างง่ายๆเลยตัวนี้เป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ เป็นของเว็บเซลรุ่น เอ็ม สิบเอ็ด ลิเธียมไอออน วิธีการวัดจริงๆเขาจะต้องมีรางถ่านในการจับให้มั่นคงเลยนะอันนี้ผมใช้แบบนี้แหละขั้วเนี่ยพยายามให้ถูกไว้แล้วกันแต่จริงๆผิดก็ได้ไม่เป็นไรจิ้มแน่นๆเลยต้องจิ้มแน่นๆเลยนะแล้วก็มือห้ามโดนขั้วเพราะว่าเป็นมิลลิโอห์มมีผลมากๆรอจนกว่าเขาจะนิ่งนะฮะยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมิลลิโอห์ม ประมาณนี้ อันนี้คือความต้านทานภายในแล้วก็แรงดันก็มีผลตัวนี้แรงดันมัน สามจุดเจ็ด สามจุดแปด มันต่ำไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวพอไปชาร์จเต็มๆแล้วค่า IR อาจจะลดลงอีกอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ บ้าง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จิ้มเข้าไปปั๊บ อ่าตัวนี้สี่โวลต์ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด มิลลิโอห์ม ต่ำมากเห็นไหมตัวนี้ สิบเจ็ด มิลลิโอห์มเองถือว่าต่ำมิลลินะมิลลิคือหนึ่งส่วนพันโอห์มนะครับตัวนี้เป็นถ่านของ Panasonic ซึ่งแกะมาจากโน้ตบุ๊กแล้วก็อายุประมาณ เกือบสิบปีอะตัวนี้ผมแกะจำได้ว่าแกะมาจากโน้ตบุ๊กแล้วก็เอามาใช้นู่นใช้นี่บนโต๊ะอยู่ตอนตอนนี้มันใช้ไม่ค่อยได้เรื่องละห้าสิบกว่าๆเกือบเกือบหกสิบอะห้าสิบ ห้าสิบสามประมาณนี้ฮะห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ดมิลลิโอห์ม ยังไม่สูงมากนะยังถือว่ายังดีนะลองดู ไอรอนฟอสเฟตตัวนี้เป็นถ่านโคมไฟโซลาร์เซลล์มีตัวหนีบให้ด้วยแล้วก็หนีบไปเลย ไม่ขึ้นเลยอันนี้ตายเป็นแบตเตอรี่ที่ตายแล้วนะครับ ทั้งโวลต์ทั้ง internal resistance ไม่ขึ้นเลยเอาอีกก้อนหนึ่งก้อนนั้นมันเสียแล้วอ่ะถ้ามีหนีบนี้ก็ง่ายหน่อยเราไม่ต้องมากดไว้อ้าวตัวนี้ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบเก้า มิลลิโอห์มจริงๆตัวนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะนอกจากพวกลิเธียมแล้วที่เราลองมาดูอัลคาไลน์กันบ้างก็ได้นะฐานเทพเลยของ Patriot เนี่ยผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็ของเขาก็ดีจริงๆและเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะ หนึ่งจุดหก โวลต์ถ่านใหม่ๆเลยนะเนี่ยค่า IR เจ็ดสิบสาม มิลลิโอห์มสำหรับ alkaline เนี่ยถือว่าไม่สูงแล้วนะ เจ็ดสิบสาม มิลลิโอห์มทีนี้เราลองมาดู Panasonic ที่ผมแกะจากแพ็คมาเลยเนี่ยอ่ะแกะมาเห็นๆเลยเนี่ยนะครับ แกะออกมาใหม่ๆเลยแล้วกัน ลองดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดห้าเก้า โวลต์ สามร้อย ยี่สิบสอง มิลลิโอห์ม Patriot นี้เจ็ดสิบหก มิลลิโอห์มโอ้ต่ำกันแบบเยอะๆมากๆเลยนะครับ ก็ย้ำอีกทีคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับ โซลาร์เซลล์หรือเกี่ยวกับ ทำแพ็คแบตเตอรี่อุปกรณ์ power tool ที่เป็นแบบไร้สายใช้แบตเตอรี่กันหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้จำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าท่านเอาสามเซลล์ อนุกรมกันเข้าไปหรือว่าขนานกันเข้าไปแล้วเนี่ยค่า IR มันไม่ balance เนี่ยต่อให้มี Active Balance หรือตัว บี เอ็ม เอส เข้ามาช่วยมันก็ยังช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะสู้เราคัดเกรดมาตั้งแต่แรกดีกว่าให้มันมีค่า IR ที่มันใกล้เคียงกันก่อนแล้วก็เอาไป balance อีกวงจร Active Balance ตัว บี เอ็ม เอส มันก็จะทำหน้าที่ของมันได้ดีขึ้นได้สะดวกขึ้นสมมุติว่าสามก้อนเนี่ยเอาไปอนุกรมกันเนี่ยนะ มันมีสองก้อนที่มันดีมากๆค่า IR ต่ำอีกก้อนหนึ่งมันสูง มันก็ไปดึงให้ไอ้สองก้อนเนี่ยต้องทำงานได้เท่ากับไอ้ตัวที่แย่ที่สุดด้วยนะครับเหมือนเรามีทีมงานเรามีสามคนน่ะไอ้อีกคนหนึ่งมันช้ามันเครื่องซึมมันไม่ค่อย active อะไรเท่าไหร่ไอ้สองคนนี้ที่ขยันที่ทำงานเร็วก็ต้องไปรอไอ้คนนี้ด้วยเหมือนกันถ้าไม่งั้นมันจะมีตัวถ่วงอยู่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมบอกไว้ทีนึงแล้วว่าเวลาวัดอย่าเอาไปจับแบบนี้ให้มือเราสัมผัสไปด้วยเนี่ยเพราะความต้านทานมันเป็นระดับมิลลิโอห์มถ้าไปจับแบบนี้เนี่ยความต้านทานจากตัวเราเนี่ยมันเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยมันจะถูกนำไปคิดไปคำนวณไปหาค่าด้วยมันจะผิดจะเพี้ยนไปนะตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีมากๆอ่ะผมจะหนีบไว้ตรงนี้ หนีบไว้ตรงนี้ ขั้วหนึ่งดูว่าเขาจะขึ้นศูนย์โอห์มมา อ่ะขึ้นมาเป็นศูนย์โอห์มเลยทีนี้พอเราห่างออกมา ห่างออกมาเรื่อยๆ อ่ะพอเราเลื่อนห่างมาออกมาเนี่ยไม่ศูนย์แล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้ขึ้นไปถึงตั้งห้าร้อยกว่ามิลลิโอห์มหกร้อยด้วยซ้ำไปหกร้อยสี่สิบแปดด้วยซ้ำแต่พอขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆก็ศูนย์เหมือนเดิม อ่านี่แหละคือสาเหตุที่มันต้อง sensitive มากเพราะว่าหน่วยการวัดมันเป็นมิลลิโอห์มไงฮะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการ shield มีการป้องกันค่าต่างๆโดยเฉพาะจากมือเราเนี่ยที่จะเข้าไปมีส่วนแล้วแตะอย่างนี้มันอาจจะไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าเผื่อมันไปผสมลงกับของที่มันมีค่าความต้านทานอยู่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาช่วยกันทำให้มันเกิดความผิดเพี้ยนไปได้นะครับในส่วนของตัวเครื่อง IR ห้าศูนย์สอง เนี่ยขอสรุปตามแฟกต์ตามข้อมูลในคู่มือของเขาเลยแล้วก็อ่านประกอบจาก แหล่งข้อมูลภายนอกอย่างอื่นด้วยนะครับ เอามาผสมผสานกัน เขาใช้เทคโนโลยีในการวัดหาค่า IR แบบที่ผมเคยกล่าวไปตอนต้นต้นคลิปว่าเขาใช้วิธีเดียวกับของ Lab Test เลย เขาสร้างกระแส เอ ซี ขึ้นมาความถี่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ โดยที่เป็นกระแสไม่สูงมากนะครับ กระแสต่ำๆ ใช้ measuring current เนี่ยประมาณ ห้าสิบ มิลลิแอม ถึง ห้าสิบ ไมโครแอม น้อยมากๆนะฮะ แต่ว่าความถี่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ปกติไฟ เอ ซี ตามบ้านที่เราใช้กันนี่คือ ห้าสิบ เฮิรตซ์ใช่ไหมแต่นี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เลยนะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฐานอ้างอิง แล้วก็วัดผ่านสายวัดแบบ Kelvin โฟร์ Kelvin โฟร์ ก็คือการวัดแบบใช้สาย สี่ เส้น บางท่านก็ยังงงว่า สี่ เส้นยังไงในเมื่อมัน สอง เส้นเห็นเห็นเนี่ย คือตรงนี้เข้าไป หนึ่ง เส้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปแยกเป็น สอง เส้นเหมือนในไดอะแกรมที่ผมเคยให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวสาเหตุที่เขาต้องใช้ตรงนี้เป็น ดี บี เก้า เนี่ย เพราะว่า สอง เส้นเนี่ยเขาจะไปเข้า สอง พอร์ต แล้วจากเส้นดำเนี่ยไปแยกเป็น สอง เส้นก็ไปเข้าอีก สอง พอร์ต สรุปว่าเขาต้องใช้สาย สี่ เส้นวัดแรงดันกับวัดกระแสนะครับ เพื่อจะคำนวณค่า IR ออกมาให้เรานะฮะ บางครั้งถึงจะดูว่าทำไมมันกินแบตมากกว่ามัลติมิเตอร์ธรรมดา เพราะว่าเขาจำเป็นต้องไป generate ไปสร้าง เอ ซี หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ขึ้นมาเนี่ย ประกอบกับเป็นจอ แอล ซี ดี สีที่มีความละเอียดสูงด้วยอ่าน ตัวเลขคมชัดเจนอ่านง่ายเข้าใจง่าย วัสดุตัวถัง body อะไรก็ทำมาได้มาตรฐานทางไฟฟ้าทุกอย่างจำหน่ายได้ในทุกประเทศที่เขามีมาตรฐานรองรับ แล้วก็วิธีการวัดที่ทางคู่มือเขาแนะนำไว้เนี่ย ถ้าเผื่อเป็นแบตเตอรี่ที่มีขั้วแบบอย่างเงี้ยเขาแนะนำให้เราหนีบแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบข้างบนเนี่ย correct คือถูก ไม่แนะนำให้หนีบแบบนี้ เพราะว่าความแน่นและพื้นที่หน้าตัดในการสัมผัสกับขั้วเนี่ย มันมั่นคงน้อยกว่ากัน เมื่อกี้เนี่ยตอนที่วัดฐานพวกนี้ผมถึงพยายาม จิ้มแบบนี้ วัดฐานพวกลิเธียมพวกนี้นะ พยายาม จิ้มตรงๆไปแบบนี้ คือให้แรงสองแรงเนี่ยมันเข้ามาดันกันเองอย่างเงี้ย จะได้ค่าที่ค่อนข้างจะแน่นอน เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ มันจะต่างจากมัลติมิเตอร์ที่มันไม่ค่อยได้มาซีเรียสอะไรขนาดนี้ เพราะว่ามันไม่ได้วัด resistance ที่มันต่ำมาในระดับมิลลิโอห์มสักเท่าไหร่ส่วนมากเขาวัดเป็นโอห์ม เป็นกิโลโอห์ม เป็นเมกะโอห์ม พวกนี้มากกว่านะครับ อันนี้ก็สรุปให้ได้ประมาณนี้ ประโยชน์ของการหาค่า internal resistance ก็จะมีประโยชน์ประมาณนี้ ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะจัดแบตเตอรี่แบบไหน จะใช้แบตเตอรี่แบบไหน จะจับคู่ จะจัดชุด แบบไหนยังไงนะ คนที่ใช้รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าอย่างเช่นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้ sealed lead acid สี่ ก้อน ก้อนละ สิบสอง โวลต์ สี่ ก้อนอนุกรมกันเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ก็ต้องมา หาค่าสี่ก้อนก่อนว่ามันประสิทธิภาพใกล้เคียงกันที่สุดถึงจะทำงานได้ผลดีที่สุด ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ในเกณฑ์พันต้นๆนะฮะพันกว่าบาท แต่ถ้าคนที่เป็นช่างเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยมันคุ้มฮะงานเดียวก็คุ้มแล้วบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าแพ็คแบตไปแล้วโดยเฉพาะท่านที่ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยโอ้โหแบตหลายเซลล์มากๆสมมติใช้ สี่สิบแปด เซลล์เนี่ย สี่สิบแปด ก้อนเนี่ยนะมีแย่อยู่สักก้อนเดียวเนี่ยโอ้โหมันพาให้อีก สี่สิบเจ็ด ก้อน ห่วยไปหมดเลยทีมเวิร์กไม่ได้เลย ก็เลยเอามาแนะนำกัน เป็นข้อมูลเอาไว้เป็นความรู้เอาไว้ว่าความสำคัญของแบตเตอรี่ของถ่านมันไม่ได้ดูกันแค่โวลต์แค่แรงดันแค่แอมแปร์อย่างเดียวละ ต้องดูกันถึง internal resistance ด้วยยิ่งน้อยยิ่งดี แบตเตอรี่แต่ละชนิดเขาก็จะมีค่ามาตรฐานของเขาว่า internal resistance ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะดี ไม่ใช่เอาไปเทียบเหมากันหมดนะว่าเอาลิเธียมฟอสเฟตกับ ถ่านกระดุมเนี่ยมาเทียบกันว่าเอ้ยนี่ไม่ดีนี่ resistance สูงมากตัวนี้ต่ำมากอะไร มันคนละชนิดกันมันเทียบกันตรงๆอย่างนี้ไม่ได้นะต้องเทียบก็ต้องเทียบแบบพวกเดียวกันตระกูลเดียวกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองเลยอย่างเนี้ยแพทริออตเนี่ยสี่ก้อนเนี่ยผมมีสี่ก้อนเลยเหมือนเหมือนกันแกะจากแพ็คมาพร้อมๆกันเนี่ยเดี๋ยวลองดู นะ วัดผิดขั้วก็ไม่เป็นไรนะขี้เกียจสลับสายผิดขั้วมันก็ติดขึ้นติดลบตรงโวลต์ไว้อันนี้ได้เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะก้อนที่หนึ่งก้อนที่สอง ได้เจ็ดสิบสี่ ก้อนที่สาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสี่ถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะครับสำหรับ พวกนี้อ่ะเจ็ดสิบหก อ่ะก้อนที่สี่ ก้อนที่สี่ก็เจ็ดสิบห้าก็ถือว่าของยี่ห้อนี้ สี่ก้อนเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลย เดี๋ยวลองดูของ อันคาไลของพานาอ่ะผมแกะแกะแพ็คมาเลยนะแกะหมดเลยแล้วกันอ่ะสองก้อนเมื่อกี้แกะมาก้อนหนึ่งแล้วไปไหนอ่ะมีสามก้อนเพราะผมเอาไปใช้สักก้อนหนึ่งแล้วเหลือแค่สามก้อนแล้วพานาแกะแพ็คมาเหมือนกันนะสามร้อย สามร้อยกว่าสามร้อยหกสิบ ก้อนที่สองก้อนหนึ่งสามร้อยกว่านะ ตัวนี้ขึ้นไปถึงสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยสิบห้า ต่างกันเป็นร้อยเลยนะ ตัวนี้สามร้อยสิบห้าเท่ากับก้อนที่หนึ่งถ้าก้อนที่หนึ่งไอ้มีก้อนนี้ก้อนเดียวหลงฝูงมา สูงกว่าเขาเพื่อนขึ้นไปถึงสี่ร้อยกว่าเอาให้หายคาใจอีกทีหนึ่ง ก็ยังสี่ร้อยกว่านะสี่ร้อย สี่ร้อยเกือบห้าร้อยด้วยซ้ำไปไม่เท่ากันแพ็คเดียวกันแท้ๆเนี่ยแกะจาก แพ็คเดียวกันออกมาเนี่ยนะฮะแต่วัดได้ไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะว่าแหล่งเดียวกันแพ็คเดียวกันก็ไม่เท่ากัน แต่อันนี้ แพ็คเดียวกันแต่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับถ้าท่านที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ดูเป็นประโยชน์ สำหรับตัวท่านเองรู้ไว้แต่สำหรับท่านที่ใช้ก็จะหาซื้อไว้ก็ก็มีประโยชน์สำหรับในงานของท่านอีกเหมือนกัน ToolTop IR ห้าศูนย์สอง เอาไปใช้ประโยชน์กันได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ